หลวงตามาแล้วครับหลวงตามาแล้ว
ยกไม่ไหวก็แตะแตะไว้นะครับ
หลวงตามาแล้ว
ยกครับยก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 
ยกน้ำครับยกน้ำแตะน้ำครับ
แตะอ่า
พี่วางพวงมาลัยลงไปดิ มาแล้วครับ
หลวงตามาแล้วครับหลวงตามาแล้ว เดี๋ยวหลวงตาก็น่าพักเท้าที่ลานทำกองบุญ นี่ ตำบลกองแก้วนะครับ นะอำเภอเส เสรภูมิ นี่ฮะลานทำกองบุญนะฮะ นี่ อ่าลุกเลยครับลุกได้เลย นี่
นะคะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไปเก็บนะคะพวงมาลัยเก็บกลับบ้าน
โอ้โหเนี่ยญาติโยม อ่าลุกตามอัตยาศัยเลยตำบลกองแก้วใช่ไหม
กองแก้วกองแก้ว
กองแก้ว เสรภูมิ อ่าโอเคครับ ตำบลกองแก้วหาดูเจ้าหน้าที่ด้วย นี่ นี่ นี่ชาวตำบลกองแก้วอำเภอเสรภูมิ โอ้โหคนเยอะคนเยอะเนาะ อันนี้หน่วยกู้ภัยอโศกนะสมาคม สมาคมแสงธรรมรัฐการกุศลแห่งประเทศไทยโอ้โหนี่ฮะอาสาสมัคร ทีมอาสาสมัคร ได้ครับได้ครับ
ผมอะไรเอากลับไปบูชาที่บ้านนะครับ
ดูฮะ ดูฮะดูนู่นหลวงตาอยู่นู่นนะฮะเดี๋ยวพักเท้าที่ลานบุญ ลานธรรม กองบุญฮะลานธรรมกองบุญซ้ายมือครับ
น้ำเก็บได้เลย น้ำแกะได้เลยนะคะหนึ่งขวดสองขวดได้เลยนะคะผม
คนเยอะจริงๆ
น้ำแกะได้เลยนะคะหนึ่งขวดสองขวดนะครับผม น้ำแกะได้นะคะน้ำแกะได้ครับ น้ำแกะได้นะครับขวดสองขวดนะครับ
ดูฮะคนเยอะจริง
สามารถลุกขึ้นได้เลยนะคะหลวงปู่ขอหัวและสามารถลุกขึ้นได้เลยนะคะน้ำวางไว้เลยนะคะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะคะพวงมาลัยเก็บกลับบ้านด้วยนะคะ น้ำวางไว้เลยนะคะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะคะพวงมาลัยเก็บกลับบ้านด้วยนะคะ พวงมาลัยเก็บกลับบ้านด้วยนะคะน้ำวางไว้เลยนะคะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไปเก็บนะคะ พวงมาลัยเก็บกลับบ้านเลยนะคะน้ำวางไว้เลยนะคะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะคะ
นี่ฮะหลวงตาพักเท้าตรงนี้ครับนี่บรรยากาศ ลานทำ กองบุญอ่าตรงนี้เขาชื่ออย่างนั้นนะครับ บรรยากาศ
นะคะพวงมาลัยเก็บกลับบ้านกันด้วยนะคะ น้ำวางไว้เลยนะคะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไปเก็บนะคะพวงมาลัยเก็บกลับบ้านด้วยนะคะ
ถ่ายรูปนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลง
นี่ฮะปักเท้าตรงนี้ครับลานธรรมกองบุญครับเดี๋ยว ดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ นี่ดูบรรยากาศคนนะ นี่ญาติโยมเยอะเลยครับ
เก็บราคาแม่ว่างไปด้วยค่ะแล้วก็พวงมาลัยกลับบ้านนะคะ
นี่มีแม่ชีด้วยครับมีแม่ชีเดินตามหลังหลาย อ๋อหลายเนาะสี่ห้าหกเจ็ดแปด
จ้าจ้าแจกเลยค่ะแจกเลยค่ะ
นี่ฮะโอเคครับนี่คือบรรยากาศเดี๋ยวตอนนี้หลวงตาพักเท้าอยู่
เข้าเลยกั้นทางเข้าเลย